สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีทุกทุกท่าน ที่เพิ่งเข้ามาดู แล้วก็เข้ามารับชมปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู อ่าดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นผีเสื้อราตรีครับ ผีเสื้อราตรีเป็นดอกไม้ที่ เลี้ยงง่ายมากครับ ขยายพันธุ์ก็ง่ายครับท่านผู้ชมให้ดอกสวยครับเนี่ยดอกเขาจะมี สีขาวอมม่วงครับนี่ครับดอกเขา พอตกกลางคืนเขาจะพับนะครับ ตรงดอกของเขาไอ้ตรงใบของเขาเขาจะพับ พับเข้าไปครับนี่ เขาจะไม่บานแบบนี้นะครับ หามาปลูกได้ครับ ปลูกง่าย สามารถเลี้ยงในบ้านก็ได้ครับหรือจะ เลี้ยงให้มีแดดอ่อนๆมีสแลน ก็ได้ครับส่วนกลางแดดก็ได้ครับ ได้หมดนะครับนี่ ใบเขาก็สวยสีม่วงนะครับออกลายๆด่างๆนิดๆนะครับ หามาปลูกได้ครับ ไม่แพงจนเกินไปครับ เอามาปลูกแค่กระถางเดียวนะครับสัก ไม่นานเราก็ขยายได้จากกระถางเดียวมันก็จะค่อยๆ เพิ่มปริมาณไปเรื่อยนะครับ อืมนี่ให้ผมสังเกตให้เพื่อนๆสังเกตว่าอันนี้คือ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเขาจะสวยแล้วใบเขาจะสวย ดอก เขาก็จะออกดอกสวยครับนี่ ดูแล้วมันสดชื่นตาครับส่วน กระถางที่ไม่ค่อยให้ปุ๋ย หรือ อได้อาหารไม่เต็มที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดู มาเปรียบเทียบครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ มันไปหลบอยู่มุมไหนก็ไม่รู้ครับผมไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ได้ให้ปุ๋ย อ่าส่วนปุ๋ย ง่ายๆมันก็ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นออสโมโคสปุ๋ยละลายช้าสูตรสามเดือน นะครับ อ่าสังเกตง่ายๆครับท่านผู้ชมอ่ะดูตามภาพเลยครับ พูดถึงว่ามันก็แปลกไปแบบนะครับ <laughs> โอ้นี่เขาไม่ได้รับอาหาร มันก็เหมือนคนครับเหมือนสัตว์เลี้ยง เนี่ย ต้นไม้ก็เหมือนกันครับดู แปลกแต่ไม่สวย แต่ก็ยัง ออกดอกให้เราเห็น เทคนิคก็คือให้ปุ๋ยครับ แล้วก็ตัดออกซะ ตัดใบออกให้หมดเลยครับท่านผู้ชม นี่ ให้ปุ๋ยออสโมโคสครับ อาจจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าเดิม ให้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ รับรองใบใหม่ขึ้นมา มันก็จะไม่หยิกหย่อยอย่างเงี้ยครับ ไม่สวย แต่ แล้วแต่คนชอบครับ นี่คือผีเสื้อราตรี แล้วตกกลางคืนเขาจะพับปีกยังไง เออ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงใหม่ครับ เปลี่ยนดินใหม่ ให้ปุ๋ย รดน้ำสม่ำเสมอครับ แต่ที่จริงวันเว้นวันก็ได้นะครับ นี่ต้นที่กระถางที่สมบูรณ์ครับ ชายชนครับ พูดถึงบอนด่างมันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ มันก็เลี้ยงไว้มันก็เพลิดเพลินตาเหมือนกันครับ สำคัญคือเรื่องเพี้ยนะครับ เพี้ยจะไปทำลายตรงโคนต้นนะครับ เราต้อง คอยฉีดยากันเพี้ย ไม่งั้นก็ซื้อสตาร์เกิลจีมาครับ มาฝังไว้ในดินแล้วก็รดน้ำ เพี้ยมันก็จะไม่มีครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากให้เพื่อนๆรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมี ช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่ผมห่างจาก ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆก็คือ มีที่ผมลงไปก่อนนั้นก็คือแม่ผมเสียครับผม ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆ เอ๊ะทำไมปุ๊กป๋อง channel ไม่ลงคลิปให้ ดูบ้าง นะครับ ส่วน คอมเมนต์ เพื่อนๆถามมาก็ไม่ค่อยได้ตอบครับ เดี๋ยวจะพยายามทยอย ตอบนะครับ ก็ที่ยังติดค้างกับเพื่อนๆไว้ก็คือ อ่าวิธี อ่า เขาเรียกให้ปุ๋ย ต้องใช้ปริมาณปุ๋ย เท่าไหร่ ปริมาณเท่าใดถึงจะ ฉีดพ่นกล้วยไม้ได้ แล้วให้ยังไงให้ปริมาณ คือเอาง่ายๆก็คือให้ปริมาณ เท่าไหร่นะครับ พูดไปก็งงไป นะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปครับผม อืมต่อไปต่อไปครับ <laughs> พูดไปก็งงไป รอติดตามนะครับ เรื่องแปรงสีฟันครับท่านผู้ชม ผมแยกต่างหากครับ สาเหตุที่ผมแยกต่างหากก็คือ เป็นโรคเชื้อราครับผม สังเกตง่ายๆ จุด นะครับ จุดด่างๆนี่ครับ แต่ เอื้องแปรงสีฟันเป็น เป็นกล้วยไม้ป่าที่ อดทนครับ ต่อโรคเชื้อรา อยู่ตามป่าก็มีแบบนี้เหมือนกันครับ แต่เขาก็รอดมาได้ ก็ จัดการเลยครับ แยกต่างหากครับ แล้วก็มาฉีดพ่นด้วยยากันเชื้อรา ทุกอาทิตย์นะครับ ส่วนยากันเชื้อราก็ตามท้องตลาดทั่วไปใช้ได้หมดครับท่านผู้ชม มี เอฟ ซี ถามมาเหมือนกันครับ ขอโทษที่ไม่ได้ตอบนะครับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อครับ ดีหมดครับ ขอให้เราฉีดพ่นทุกอาทิตย์ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้อง ฉีดพ่นนะครับ นี่ฮะ ปลูกไว้กับกระถางไม้ครับ เครื่องปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับ เรื่องแปรงสีฟันเป็นอะไรที่เป็นกล้วยไม้ป่าที่สวยครับ ถึงฤดูกาลงดน้ำเราต้องงดน้ำไม่งั้นไม่เห็นดอกครับ ถ้าเลี้ยงดูลำต้น เลี้ยงดูใบง่ายครับ แต่ถ้าเลี้ยงดู ดอกจะยาก เราต้องมีปุ๋ย ฉีดพ่น ทุกอาทิตย์ก็ได้ครับ หรือวันหรืออาทิตย์เว้นอาทิตย์ ด้วยปุ๋ยเร่งดอกครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ อาทิตย์แรกก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับ ยี่สิบ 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 อาทิตย์ต่อไปก็ฉีดพ่นด้วยสูตร สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ครับผม อันนี้ตัวท้ายจะสูงครับ เป็นปุ๋ยเร่งดอกครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะนานไปเรื่อย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ เนี่ย นี่นี่นี่ช้างก็เหมือนกันนะครับ ขนาดฉีดพ่นประจำ เห็นไหม โรคเชื้อราตามมาเนี่ย จุดดำๆเนี่ยครับ เอากรรไกรลนไฟแล้วก็ตัดออกครับ อย่าไปเสียดาย อันนี้ผมแยกต่างหากนะครับ แยกให้ไกลเลยครับ เดี๋ยวจะไปติดต้นอื่น